สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เพื่อนสมาชิกสอบถามผมเข้ามาเกี่ยวกับให้สอนวิธีการตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือบนผลิตภัณฑ์ Notebook HUAWEI นะครับ คลิปนี้ผมก็เลยมาทำคลิปสอนสำหรับเพื่อนสมาชิกที่หลายคนเพิ่งใช้งานแล้วอาจจะ set up ไม่เป็น แล้วก็ทางร้านไม่ได้ set up มาให้นะครับ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่มุมด้านซ้ายตรงคำว่า Start นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง คลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่ในส่วนตัว Setting หรือว่าการตั้งค่า หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่ในส่วนตัว Account ที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็เลือกในส่วนของตัว Sign in Option ที่เป็นรูปกุญแจตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป หลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของตัวระบบรักษาความปลอดภัยหลายรูปแบบเลยนะครับ คลิปนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับสแกนนิ้วมือก็เลือกอันที่สองนะครับ ที่เขียนว่า Windows Hello Fingerprint นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกที่คำว่า Set Up แล้วก็กดคำว่า Get Start แล้วก็เอานิ้วมือเราไปแตะที่ตัว Fingerprint นะครับ แตะแล้วก็ปล่อย แล้วก็พยายามเอียงซ้ายเอียงขวาไปเรื่อยๆนะครับ จนมันครบตามที่เขาต้องการนะครับ ก็เหมือนกับตัวโทรศัพท์มือถือเลย ก็วางในตำแหน่งต่างๆ เลยปลายนิ้วมือกลางนิ้วนะครับ ขอบขอบก็วางเอียงไปเอียงมานะครับ จนมันครบนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรา set up PIN ก็กด set up PIN เลยนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เราจะ set up PIN อะไรนะฮะ ก็ใช้ในกรณีที่นิ้วมือเราอาจจะโดนมีดบาดหรือนิ้วลอกเนี่ยมันสแกนไม่ผ่าน ก็สามารถใช้ PIN ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดโอเค แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัววิธีการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตั้งค่าสแกนนิ้วมือบนตัวผลิตภัณฑ์ Notebook HUAWEI นะครับ ถ้าเราอยากจะได้นิ้วมือข้างขวาข้างซ้ายเพิ่มเติม เราก็กดที่ add another ตัวนี้นะครับ กด add เข้าไป แล้วเหมือนเดิมเลยกด get start แล้วก็สแกนนิ้วมือเข้าไปนะครับ เท่าที่ผมลองเนี่ย ผมลองไปทั้งหมด สิบ นิ้วมือ เท่าที่นิ้วมือเรามีเนี่ย มันก็สามารถจดจำได้หมดเลยนะครับ แสดงว่ามันน่าจดจำได้สูงสุดถึง สิบ ลายนิ้วมือด้วยกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วส่วนมากการที่จะกดปุ่ม power ส่วนมากก็ใช้ตัวนิ้วชี้ ดังนั้นเนี่ยก็ควรเซตข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาไว้ละกันนะครับ เพื่อที่จะเพื่อให้มันสแกนได้ง่าย เผื่อนิ้วมือข้างซ้ายโดนมีดบาด นิ้วมือข้างขวาโดนมีดบาดจะได้สลับกันได้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับสอนวิธีการตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือบนผลิตภัณฑ์ Notebook HUAWEI นะครับสำหรับคลิปนี้ใครดูแล้วถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องเล็กๆ อย่างช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ